ครับผมใจมือหนึ่งมาอีกแล้ว วันนี้จะมาหยอดสูตรใหม่นะครับ เล่นสูตรไม่นานบาร์คู่นาน ขี้เกียจรอ จะเล่นบาร์ห้าสิบนะครับ เราก็จะ มาลินบาร์ห้าสิบเหมือนการเล่นไฮโลนะครับเขย่าแล้วก็ลิน นะครับ ของของของตู้สล็อตหยอดแล้วก็กดนะครับคล้ายๆกัน <laughs> เพิ่มอรรถรสในการเล่น ว่างั้น นะครับ คิดว่ากดแล้วได้ก็เลยกดกดไป นะครับเล่นไฮโล เล่นแล้วคิดว่าได้ ก็เล่นไปนะครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ ลินไฮโลเหมือนกันนะครับแล้วก็กด บางทีก็กดได้บางทีก็กดไม่ได้ ไม่ว่ากันครับไม่ซีเรียส ก็จะมา หยอดลองสูตร หกเหรียญบาร์ห้าสิบ สูตรใหม่ ลองดู ได้สองครั้งผมค่อยครั้งที่สามผมค่อยจะมาลงนะครับ ถ้าสองครั้งไม่ได้ก็จะไม่ลงนะครับขึ้นแล้วนะครับ ห้าสิบ ครับหกเหรียญนะครับ หกเหรียญ ก็จะกด แตงโม ส้ม ดาว หมาก เจ็ดเจ็ด ละครั้งนะครับ กดบาร์ แตงโม กดบาร์ ห้าเจ็ดเจ็ดสิบ มาลุ้นกันดู จะได้ไหม ได้สามเหรียญนะครับ ไม่ work นะครับถ้าได้สามเหรียญ ถือว่าขาดทุนนะครับ ถือว่าขาดทุน ไม่ work ดูถ้า ถ้าสูตรหกเหรียญผมกดอย่างนี้มันจะขึ้น มันจะขึ้น B นะครับ ครั้งนี้จะขึ้นไหม ลองดู เอาคืนได้ไหม อ่าได้ครับนี่ครับ ได้คืนนะครับ ปกติสูตรหกเหรียญของผม กด B ได้คืนทุกครั้งนะครับ จะได้คืนนะครับ กด B ครับ ก็สูตรนี้ไม่ไม่ work ละต้องรอสูตรใหม่ ครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ กดติดตามไว้ดูสูตรต่อไป ครับผม